นะครับพี่น้องมวลชีวิตคนไตต่างแดนก็จะทำนะครับ แกงปลาย่างนะครับแกงปลาย่างนะครับปลาย่างแกงปลาย่างแกงปลาภูเขานะครับ เดี๋ยวมนจะ แกงใส่ขึ้นไส้หรือใส่อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวมากินแซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้อง ปลาปังก็หั่นขึ้นไส้นะฮะ เจ้ายาวเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ เอาไปใส่ในหม้อครับ นี่ในหม้อก็จะเอาปลาใส่นะครับ ได้ปลาคือย่างนิดนึงนะมันจะหอมมากๆนะฮะ เอาแบบนี้ใส่เข้าไปนะฮะ ที่ไข่ด้วยปลานะครับ
นี่อ่ะ
เดี๋ยวแกะกลางมันออกก่อนนะครับ ปลาภูเขากลางจะไม่เยอะมากนะครับเนาะ แล้วมันก็จะใส่ทั้งเปลือกเลยมันจะหอมนะครับ เห็นไหม โอ้โหนี่ไข่แล้วครับพี่น้อง
มันมันเหนียวนะ
อืม นะครับไข่ปลา ฉันไผ่บะปัง มันไม่ต้องขึ้นมา ขึ้นกลับมา แล้วก็ใส่ขึ้นใส่ลงไปครับ ก็ปิดฝาไว้สักพัก
สอง
เจ้าดีครับเนี่ยเจ้าดีครับ ไปดิ เจ้าดีครับเนี่ยเจ้าดีครับเนี่ย อืม มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันนะครับ นะครับแกงปลา แกงปลาใส่เต้าเจี้ยวใส่ทุกอย่างฮะ
มาเลย
ลูกไข่ปลา ปลา อเม ข้าวเน่เน่เน่เม เน่เม เน่ กินแม่บัน
เออมา ลูกผาลูกประมวลมาเนี่ยใช่ไหม
มา
กินนะครับไอ้รุ่นสวัสดียังอ่ะ เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปัง
สวัสดีครับ
โอเคมาครับกินข้าวจนน้ำเช้านะฮะพี่น้องมา ในของใจอยู่นี่
ไข่
วันนี้กินแบบว่ามีแคลเซียมนะฮะพี่น้องกินปลาซะหน่อยจะได้ฉลาดเนาะ
ไขมัน ไขมันอ่ะ ไขมัน
<laughs>
ไขมัน
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจมันมีก้างมา
มันอ่ะ ไข่ ลูก
อืม อืม
ไขมัน ไม่ไขมัน
อืมอร่อยครับ แต่ความตังโออ่ะ แต่ว่าเสียดายมันไม่มีพริกไทย
โตกลางหนังคน
อืมค่อยๆกิน
ไม่น่ะ
มีอยู่เพื่อนอยู่มีมีหลายๆหันไม่เห็นเมเลย
ดูคนกวาง
อืม แล้วกองมากับใคร
ละอม
อืม ปังกินเรื่อยๆปัง
มันปลาก่อน ไม่ใช่ไปเยี่ยม
แค่หูปลา
อม ไป ข้าวเห็ดเครื่องเห็ด
อืมอร่อย ถ้าเกิดว่าย่างแล้วมาแกงจะไม่คาวนะครับอร่อยมาก
อะไร
อืม
อืมอะไร อืมอะไรนั่น อะไร เอออืมอะไร
ให้กินได้ทุกมื้อ
มามาประเมินให้เออเอาไปให้หน่อยนึง เขากินอะไรของเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
แกงจืดกินกับพี่นะ ไม่รู้ไข่ปลาอืมปันคือก็ป๊อต มันเคยได้กินอยู่ อืมอร่อยนะจ๊ะ เอากินปลาเอากิน กินหมากอมอยู่เหรอ ไม่รู้ไข่อืมเราก็แบ่งมา อืม อืมอร่อยอืม ยาวขึ้นมาแกงอร่อยมากเลยทำทำแบบเรานะ
แม่
ตามสบายเลย
ครับ
ไปครับนะ
ครับ ครับ
อาจารย์ไม่กินข้าวเหรอ
ไข่ของ
อืม
ไข่
ไข่ปลา
อืม
อืมกินมาอม
ไข่ปลา
กินได้บางนะกินเนื้อแหละ เนื้อหูเนี่ยก็กินได้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องค่อยกินนะดูกลางด้วย ปลาภูเขาครับ รับจับ
โอ้ยเร็วกว่ามันมีกลางหน่วยน้ำน้ำเร็วกว่ามีกลาง
อืม อันไหนไม่กลางอืม
มาเย่
ปลาก็ตกมือแล้ว
เฮ้ยเอา
มาเย่
อืมแล้วชอบกินดีๆ แล้วมันตีนะถ้าไม่กินเยอะมันตีเลยนะ
กลางวัน
อืม กินอันนี้มันได้ คำคอ
แล้วจกมือจกมือ
หัวปลา
ด้วย
อ่าที่ไหนน่ะกินแล้วสมองดีกว่าเนี่ย หลุดกินเนี่ย
ด้วยด้วย
อืมเอาก่อน ปักปลา
ว้าว อร่อยไข่
ไหนมึงก่อน หลุดเข้าก่อน
นั่นน่ะ
เอาไว้บางเอากับหัวไงเขาแค่ กินสมองปลาแล้ว สมองดี เกล็ดมันก็กินได้เกล็ดก็เกล็ดปลาก็กินได้ครับ
อือหือกลาง
กลางทำปานในปังกินเนี่ยกะ
แล้วก็กลางอยู่นะ
ไม่รู้เนื้อเนี่ยค่อยๆเคี่ยวกินนะ
ได้
อ่ะหูเนี่ยปัง จริงกินเอาแต่อะไร อันนั้นนะ ดังในนั่นนะจะมีออกเนี่ยดังในเนี่ยครบครบด้วย
กินน้ำ กินน้ำ
อืม โอเคครับสำหรับต้มหัวปลาหรือว่าต้มปลาภูเขาวันไหนนะครับจบลงแล้วนะครับพี่น้องเนาะผักกดไลค์กดแชร์นะฮะ แต่ว่าจะขอแค่หัวปลาต่อนะครับ แล้วก็ผัก ผักผักพี่น้องนะครับมีคำที่เถียงยังไงก็คอมเมนต์ล่างๆเลยเลยครับเจ้าดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> โอเค ก็ได้ปัง